โอเคครับเริ่มเลย
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ รถบรรทุกอีซูซุนะคะ คิงยนต์ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีแฟนๆ เปิ้ลอีซูซุบุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ FRR Mixer อยู่ที่อำเภอพลับพลาชัยนะคะสำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็พาพี่คนขับนะคะ ทดสอบรถมิกเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับพี่คนขับกันนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมนครับผม
ชื่อมนเนาะพี่ขับรถมิกเซอร์มานานหรือยังเอ่ย
ครับ 2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่าอ๋อ
ครับผม
ส่วนใหญ่ขับเป็นรถใหม่รถเก่าคะ
ทั้งรถใหม่ทั้งรถเก่าครับ
ทั้งรถใหม่และรถเก่าเคยขับอีซูซุมาบ้างไหมคะ
ครับผม อีซูเคยขับมาครับผม
เคยขับมาค่ะ
น่าจะหัว130กับ 150
130 เออแล้วตัวหกล้อล่ะคะเคย
ครับผม ตัว6ล้อ130ถ้า10 ล้อ203
ค่ะ 203อ๋อ
ครับผม
แล้วพอขับคันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ความรู้สึกมันคิดถึงตอนที่เคยขับตอนนั้นเลยครับตอนที่เคยขับอีซูอยู่
ค่ะ <laughs> อืมสบายไหมคะสบายไหม
ครับผมสบายดี
แล้วยังไงบอกอีกได้ไหมคะ
ก็คือมันนุ่มดีมันกระทัดรัดด้วยครับผม
ค่ะ มันนุ่ม มันนุ่มดีกระทัดรัดแล้วเวลาที่โค้งอะคะรัศมีวงเลี้ยวของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม วง ก็โอเคครับผม
เวลาก็โอเคเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นิ่งอยู่ครับไม่ดึงมาก
นิ่ม ไม่ดึงมาก
ครับผม
แล้วเวลาตอนที่เราไปตรงหน้างานล่ะคะตอนที่เราขึ้นเราใส่เกียร์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใส่เกียร์ก็เข้าเกียร์ง่ายใส่เกียร์ง่ายครับผม
อ๋อแล้วถ้าเปรียบเทียบกับที่พี่ขับมาคะมันแตกต่างกันแบบไหนยังไงบ้างเนาะ
ครับ อ่า ที่ขับมาของปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะของปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้มันเป็นรถเก่า
เป็นรถเก่าค่ะ
ครับผมรถมันเก่าแล้วครับการเข้าเกียร์อะไรมันก็ยากหน่อยครับผม
ค่ะค่ะ อืม
ครับ
แล้วเมื่อกี้นี้แอบได้ยินมาว่าตอนที่เรา เข้าไปตรงหน้างาน
ครับ
ใช่ไหมคะปกติแล้วพี่เป็นเกียร์ไหนแล้วของเราตอนขึ้นไปอ่ะเป็นเกียร์ไหน
ครับ
ได้
เกียร์สองครับผม
เกียร์สองเกียร์สองขึ้นได้สบายสบายเลยใช่ไหมคะที่แรกแอบได้ยินมาว่าเอ๊ะกังวลว่าเกียร์สองมันจะไปได้ไหมถูกไหมคะ
ครับผม สบายสบายครับผมครับ ครับผม
อืมแล้วโดยปกติแล้วที่เวลาที่เราขับอ่ะพี่เป็นเกียร์ไหน
ครับ มัน
มัน
เป็นรถเก่าแล้วครับรถเก่ามันก็ต้องเข้าเกียร์หนึ่งนะครับเวลาเข้า
มันเป็นรถเก่าค่ะ เกียร์หนึ่งอ๋อของเรานี่แบบสบาย
ตัวครับ ครับผม
ชิวๆเลยเนาะ
ได้ครับ
ค่ะ
ได้
นี่เดี๋ยวพี่เปิ้ลให้ดูบรรยากาศ เวลาที่วิ่งอันนี้รัศมีวงเลี้ยวเขาก็
ครับ
แคบกว่าเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เวลาที่เข้าไปในตรอกซอกซอยอย่างเงี้ยก็ถนัดมากกว่าเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ช่วงระยะมันจะสั้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับกระทัดรัดดีอยู่
วิสัยทัศน์ก็ดีมากเลยเนาะใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
สบาย
ครับ
แล้วก็ภายในหัวเก๋งอย่างเงี้ยค่ะมันก็กว้างเนาะ
ครับดูกว้างครับกว้างครับผมกว้างดี
ดูกว้าง จริงๆมันก็กว้างเลยล่ะค่ะใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันก็มีไฟด้วยปกติแล้วก็คือเราเลิกงานประมาณกี่โมงคะค่ำมืดไหมคะหรือว่าไม่
ใช่ครับ ส่วนมากก็ผมจะประมาณ5 โมงเนี่ยครับประจำเลยครับ
อ๋อประมาณ5 โมงแอร์ก็เย็นฉ่ำสบายเลยเนาะค่ะค่ะ
ครับผมถ้าเป็น ครับ ครับผม ครับ ว่าเป็นหกล้อจะวิ่งแบบงานบ้านนะครับ
อ๋อ
อ่า
หกล้อจะวิ่งงานบ้านเนาะ
ครับผมตามซอกตามซอยอย่างเงี้ยถ้าคันเล็กๆแบบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยคันเนี้ยมันกระทัดรัดดีอะครับมันเหมาะการเข้าซอยที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ อืมค่ะ โอเค
ดูแล้วมันจะง่ายกว่าจะดีกว่าคันเก่าที่ไปใช้อยู่ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะที่พี่เปิ้ลเอารถมาให้ทดสอบอะค่ะเราก็จะมีเช็ค rate น้ำมันได้ให้ด้วยนะคะเรามี Teletech ซึ่ง Teletech เขาก็จะวัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะจากหัวฉีดเลยหลังจากการทดสอบวันนี้ค่ะพี่เปิ้ลก็จะประมวลผลแล้วก็ส่งให้กับเฮียแกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็ ขอตัวนะคะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับ โอเค ตอนนี้พี่เปิ้ลก็เข้ามาถึงแผ่นปูนแล้วนะคะ นี่พี่เปิ้ลให้ดูบรรยากาศแพนเนี่ยค่ะ
จอดตรงไหนครับ
ประสงค์สู่ก่อสร้างไปด้านข้างนู้นเลยค่ะ
ไปตรงนู้นเลยก็ได้
ที่เดิมนี่ค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับทีมเซลเอ็นนะคะ เซลเอ็นของพี่เปิ้ลก็มีทั้ง engineer และก็ entertain ตอนนี้เซล entertain ก็มาถึงแล้ว เซล engineer ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่
ข้างไหนครับ
ข้างคันหลัง
เอาหัวไปออกมานี่
นี่เอาใช่ค่ะก็ได้ค่ะ โอ้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนดีขวัญ
ถ่ายแล้วเราจะ
ไม่เราจะถ่ายตรงหน้าแผ่นปูนด้วย
แบงก์ก็จอดตรงนี้ก็ได้ถ้าจะถ่ายอยู่
จอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนี้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ โอเค วันนี้เราก็มาทั้งเซลล์ entertain และก็เซลล์ engineer นะคะ